เหนื่อยทำงานหลังขดหลังแข็งกันมาหลายปีนะครับ จนหลายๆ คนเนี่ยอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมกันไปแล้ว เพื่อนๆ เคยลองนั่งคิดกันเล่นๆไหมครับ ว่าเงินเดือนที่เราได้รับอยู่เนี่ยสามารถซื้อบ้านได้ราคาประมาณเท่าไหร่ วันนี้ผมมีคำตอบครับ เริ่มกันเร็วๆที่สูตรคำนวณเงินผ่อนบ้านแบบคร่าวๆกันก่อนครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยธนาคารเขาจะปล่อยให้เราสามารถผ่อนบ้านได้ประมาณไม่เกิน 40% ของเงินเดือนนะครับ เพื่อให้เราสามารถเหลือเงินสำหรับจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันได้ไม่ลำบากจนเกินไป แต่ถ้ากรณีของใครที่มีรายได้เยอะหน่อยเนี่ยอาจจะพิจารณาให้สูงถึง 60% เลยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมีปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นพวกค่าผ่อนรถหรือสิ่งของต่างๆ รวมถึงอายุของเราตอนยื่นกู้ด้วย เขาจะพิจารณาเป็นเคส by เคสไปครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ สมมุติผมมีรายได้ 20,000 บาท ถ้าอยากรู้ว่าสามารถผ่อนต่อเดือนได้เท่าไหร่ ก็ให้นำเงินเดือนมาคูณด้วย 40 และหารด้วย 100 ทำให้ผมสามารถผ่อนต่อเดือนได้ประมาณสัก 8,000 บาทครับ จากนั้นมาดูว่าวงเงินผ่อนนี้สามารถซื้อบ้านราคาเท่าไหร่ได้บ้าง โดยจะมีสูตรยอดฮิตคำนวณเงินผ่อน ให้ตีไปที่ล้านละ 7,000 บาทต่อเดือนครับ อันนี้เราคิดคร่าวๆจากดอกเบี้ย 5% เป็นระยะเวลา 30 ปี และไม่มีหนี้อื่นๆนะครับ เท่ากับว่าถ้าเราซื้อบ้านราคา 2 ล้านบาท ก็จะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณสัก 14,000 บาท ซึ่งถ้าผ่อนให้ไม่เกิน 40% ของเงินเดือน เราก็ควรจะมีรายได้ประมาณ 35,000 บาทต่อเดือน ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้สบายๆ ไม่ลำบากจนเกินไปครับ ผมลองคำนวณสัดส่วนค่าผ่อนบ้านไว้ให้ที่ 40 และ 60% ในแต่ละช่วงเงินเดือนนะครับ เพื่อนๆลองดูกันครับว่าเรทเงินเดือนเนี่ยสามารถกู้ผ่อนบ้านได้ราคาประมาณเท่าไหร่ ทีนี้เรามาลองมองหาโครงการทาวน์โฮมแล้วก็บ้านเดี่ยวในกรุงเทพและปริมณฑลกันบ้าง โดยผมจะรวบรวมโครงการจาก 15 Developer ที่มีผลประกอบการอสังหาสูงที่สุดในปี 2565 ที่ผ่านมามาให้ชมกันครับ เริ่มกันที่เงินเดือนสัก 20,000 บาทนะครับ จะมีกำลังในการกู้ซื้ออยู่ที่ราว 1.2 ถึง 1.7 ล้านบาท ซึ่งบ้านในราคาระดับนี้จะเป็นทาวน์โฮมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ขยับรายได้ขึ้นมาหน่อยที่ประมาณ 40,000 บาทต่อเดือนนะครับ ตามสูตรคำนวณเบื้องต้นจะมีกำลังกู้อยู่ที่ประมาณสัก 2-3 ล้านบาท หรือสูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก 3.4 ล้านบาทครับ และกลุ่มสุดท้ายของวันนี้นะครับ มีรายได้อยู่ที่ประมาณ 60,000 บาทต่อเดือน ตามสูตรคำนวณเบื้องต้นของคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีกำลังในการกู้ซื้อที่อยู่อาศัยอยู่ที่ประมาณสัก 3-5 ล้านบาทครับ หรือสูงที่สุดคือประมาณ 5.2 ล้านบาท ตัวเลือกจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ มีให้เลือกทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝด แล้วก็ทาวน์โฮมเลยครับ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆ ส่วนใครที่มีรายได้มากกว่า 60,000 บาทนะครับก็อดใจรอใน EP ถัดไป ผมแนบลิงก์ของบทความเจาะลึก ThinkofLiving ไว้ให้นะครับ จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วย ถ้าหากว่าใครที่สนใจ และใครที่มีข้อเสนอแนะหรืออยากรู้เรื่องไหนๆเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการอสังหากันใหม่กับ Think's Update สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ